มาเฮ็ดต้มแซ่บครับท่านผู้ชม มื้อนี้สำหรับสูตรนี้ผมก็ว่ามันหอมมันแซ่บอยู่เด้อครับท่านผู้ชม ต้มแซบขาไก่ใส่ซี่โครงกระดูกอ่อนครับ โอ้ย ซดน้ำแซ่บๆ บักนาวแป้น เบิ่งแต่เครื่องโลดท่านผู้ชม เครื่องมันถึงนี่หอมแซ่บแน่นอนท่านผู้ชม ถ้าไปลองเบิ่งครับ สูตรวิธีของผม มาแต่เฮ็ดเวียกครับ ค่ำๆ บรรยากาศแบบนี้ มันซดฮ้อนๆ เข้าท่าอยู่เด้ ฝนก็ตกดีขนาดครับช่วงนี้ท่านผู้ชมอยู่บ้าน โอ้ ตกรินว่าแต่ค่ำมานี่ย้อยลงโลดน้ำฝนก็ได้ มาเฮ็ดขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็คือกระทะข้างไฟนี่แหละท่านผู้ชม เอาลงไปเลย ผมจะมี นี่ฮ้อนๆ แบบนี้ ข่ากระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง หัวหอมแดง ลงไปคั่วให้มันมีกลิ่นหอมๆ ท่านผู้ชม พริกแห้ง ใบมะกรูดฉีก ข่า ตะไคร้ กระเทียม คั่วเลยให้กลิ่นสมุนไพรมันออกหอมๆ ก่อน ให้มาเติมน้ำ ท่านผู้ชมไปลองเบิ่งเด้อครับเด้อ สูตรของผมเด้อ บักนาวมันก็หลายขนาดอยู่ข้างหลังผม บักนาวแป้น ผมจะใส่ความเปรี้ยวด้วยบักนาวครับท่านผู้ชม ผมจะมาต้มแซ่บ ไฟมันแฮง คราวเดียวกลิ่นหอมขึ้นแล้ว เติมน้ำลงไปท่านผู้ชม เติมน้ำลงไปเลยครับ สิได้มาตุ๋นขาไก่ ให้มันเปื่อยๆ ท่านผู้ชม รากผักชีครับ ลงไปเลย รากผักชีก็ขาดบ่ได้ แล้วสิมาปรุงเครื่องเลยเด้ครับบัดนี้ นี่ เดี๋ยวถ้าให้ไก่ให้หมู ซี่โครงหมูมันสุกก่อน ผมยังสิมาเพิ่มน้ำอีก แล้วก็สิมาบีบบักนาวโรยด้วยผักหอมเปรย์กับต้นหอม โอ้ย แค่คิดสภาพก็หิวแล้วท่านผู้ชม ผงนัวลงไปครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ผงปรุงรสลงไป เกลือนิดหน่อย ผมจะบ่ใส่น้ำปลา แต่ผมจะใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวก็หอมคือกันท่านผู้ชมไปลองเบิ่งเด้อ ผมบ่ใส่น้ำปลา แต่ผมใส่ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งลงไปเลย โอ้ เดี๋ยวรอน้ำฮ้อนท่านผู้ชม โอ้ หอมกลิ่นใบมะกรูด <laughs> กลิ่นใบมะกรูด พวกข่าตะไคร้ที่ผมมันคั่วไฟบางหัน กลิ่นหอมโชยขึ้นมา สิได้เติมขาไก่ก็ตัดเล็บ ตัดเล็บนี่มันออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วครับ เดี๋ยวสิได้มาเอาลง เอาลงไว้ปิดฝาหม้อตุ๋นให้ มันเปื่อยก่อนท่านผู้ชมค่อยมาเติมน้ำแล้วโรยบักนาวตามคำท่านผู้ชมมาติดตามรับชมต่อไปครับลิ้นเป็นพันๆกันจักหน่อยท่านผู้ชมมื้อนี้ บ่ได้ดื่มดอกครับแต่ว่าลิ้นมันพันกัน เฮ็ด สู่ ก็ได้กลับมาบ้านครับท่านผู้ชม วันหยุดจากการจากงานก็มาเฮ็ดกับข้าวสู่ผู้เฒ่ากินอยู่บ้านนี่ล่ะผมก็ได้ ใช้ชีวิตอยู่บ้านมีความสุขที่สุดในโลกผมบอกเลยท่านผู้ชมอยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเกิดหมู่เฮาดอกครับ ทุกคนล่ะผมว่า ถ้าเลือกได้บ่มีไผอยากหนีจากบ้านเกิดเจ้าของดอกเพราะว่า มันมีความสุขที่สุดก็คือบ้านเกิด หม้องที่เฮาใช้ชีวิตมาแต่น้อยครับผมสำหรับผมแล้วคือ มันคือ memory ที่ สุดยอด คือบ้านเกิด นี่น้ำฮ้อนน้ำฮ้อนน้ำเดือดแล้วเอาลงไปเลยท่านผู้ชมบัดนี้ ขาไก่ลงไปเลยแล้วก็ซี่โครงหมูกระดูกอ่อน จะได้มาปิดฝา ลืมเอาฝาปิดหม้อ ไก่ ไก่เอาฝาปิดหม้อมาให้พ่อหน่อยเร็ว นี่คมมันจมน้ำแต่ก็บ่ต้องคนครับ คมมันจมน้ำตุนไว้นี่ละปิดฝาไว้ บางท่านนี่สิโรยด้วย ใบกะเพราก็หอมแซ่บคือกันครับท่านผู้ชม แล้วแต่ผู้มักเนาะแต่สำหรับผมแล้วผมมักผักอีตู่แหมท่านผู้ชม คนอื่นอาจสิโรยใบกะเพราแต่ว่าผมโรยผักอีตู่เด้หอมแซ่บคือเก่าท่านผู้ชม ผักอีตู่ ล้างมาแล้วงามๆอยู่ข้างหลังผมนี่แหละมา ใส่ลูกไส้ไปเอาฝาปิดหม้อมาให้ปิดฝาหม้อไว้เลย อบมันไว้นี่แหละครับผม รอมันสุกท่านผู้ชม โอ้กลิ่นหอมคักอีหลีท่านผู้ชม ตุนไว้โดนเติบเลยเด้ครับผมว่า โอ้ผมว่ามันจะเปื่อยแล้วล่ะครับขาไก่ เทิงซี่โครง หอมๆมาสดแซ่บๆนำกันเด้อท่านผู้ชมบัดนี้เด้อ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บ ขาไก่ <laughs> ต้มแซ่บขาไก่กระดูกอ่อนครับ ต้มแซ่บขาไก่ซี่โครงหมูกระดูกอ่อน เป็นหลงๆลืมๆครับเป็นลิ้นพันๆกันมื้อนี้ จะมาแซ่บๆนำกัน ผมสิเติมน้ำจักหน่อยครับท่านผู้ชมเติมน้ำเพิ่มอีก เพราะว่าเติมน้ำไปสดกัน ต้มแซ่บ เอ้าลูกชายมาแล้วบัดนี้ มาพี่กัน มากินน้ำบ่ หอมเด้อนี่เจ้านายกินบ่เอาหอมเด้อนี่หอมแซ่บเด้อ
ซับเลย เฮ้ย เจ้านายเป็นทุนนู่นมันน่าใส่เหรอ
เดี๋ยวพ่อจะบีบใส่ เจ้านายเอา เจ้านายเป็นคนเอา
ผัก
ผักหอมเปรย์แม่นเอาผักลง มาพี่มาทางพี่เดี๋ยวพ่อจะจับเดี๋ยวมันจะล่มใส่อีพ่อจะจับมาย้อนใส่พี่ทางพี่
จะน่าจับนี่หรอ
เอาเดี๋ยวยืนขึ้นเดี๋ยวพ่อจับไว้ นี่ ถึง ต้นหอมครับท่านผู้ชมมันสุกแล้วเด้ผมขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ต้นหยัง
อันนี้คือผักอีตู มันคือใบแมงลัก
ใบแมงลักเจ้านายใส่ได้ไหม
ใส่ได้ครับ
ใส่นี้ได้เหรอ
ได้ครับนี่ <laughs> ใส่ไปพ่อไป <laughs> เอานางลงมานี่
ไม่มี
เดี๋ยว มีผักหอมเปียท่านผู้ชมลูกไส้อยากใส่น้ำผมจะโรยผักอีตูเพราะผมมักผักอีตูท่านผู้ชมไปใส่ใบกะเพราก็แซ่บเทือนแต่ว่าผมใส่ผักอีตูลงไปแล้วก็ผักหอมเปียต้นหอมครับ ลงไปเลย ผักหอมเปียหรือว่าผักชีฝรั่งล่ะท่านผู้ชม ห้อยหอมๆลงไปเลย คนให้มันหอมๆ หวานที่นี่บีบบักนาวท่านผู้ชมมะนาวแป้น บีบลงไปเลย คือบีบบักนาวใส่แล้วคือขั้นตอนสุดท้ายเราเด้ท่านผู้ชมพร้อมสิซิมแล้วเอาไปเสียบได้บัดนี้ บีบมะนาว มะนาวมันหอมต้มแซ่บมันเข้ากันกับบักนาวท่านผู้ชม มันจะมีความหอมในบักนาว ใส่สำนีก่อนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคนเข้ากันซิมเบิ่งก่อน โอ้แหนขาไก่นี่ผมมักอีหลี เมนูนี่แซ่บคือเก่าครับท่านผู้ชม มาแซ่บๆนำกันเด้อ ชิมดูก่อน ความเปรี้ยวก็พอดีความนัวเนี่ย หอมมากเลย
เหรอ เจ้านายโยนผักใส่
จังสีเลยท่านผู้ชม
นายชิมหน่อย เจ้านายขอชิม
เจ้านายอยากกินบ่ นี่แต่ว่า ผมคือใส่หมัก มันมีพริกแห้งที่ผมขัวไป
พ่ออันนี้อะไรเนี่ย
แต่ว่ามันบ่เผ็ดครับ ลูกไส้น่าจะซิมได้เพราะผมบ่ได้ตำบักพริก แต่ว่าผมขัวอยู่
I love you.
พ่อนี่
เจ้านายบ่ต้องชิมดอกเนาะ มันมีหมากพริก ชิมอยู่บ่ แต่ว่ามันบ่เผ็ดดอก เดี๋ยวอีพ่อให้ชิมหน่อยๆ ยืนอยู่นี่ก่อน
แต่ว่ามันบ่มีบักพริก อันนั้นสีหยัง สีแดง
<laughs> มันคือสีแดงๆ มันคือหมากพริก พ่อบ่ได้ตำ แต่ว่ามันบ่เผ็ด
บ่
เอาชิมเบิ่ง เอาชิมเบิ่ง แซ่บบ่ เผ็ดบ่ บ่เผ็ดแม่นบ่ แซ่บไป ชิมอีกบ่
ชิมอีก
ชิมอีก โอ้ ดีแต่ว่าบ่ได้ทุบหมากพริก ลูกชายมักขนาด <laughs> เอา คือแลบลิ้น เผ็ดหรือบ่เผ็ดนี่ เอ้า เอ้า ขี้เกียจหน่อย
มันคือหยัง
มันคือไมค์ครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
มันคือไมโครโฟนครับ
ไมโครโฟน เฮ้ย มันมีไฟสีเขียวเหรอ
ใช่ครับ มันสีเขียว เอาซิมอีก คันเผ็ดไปกินน้ำเด้อ โอ้ อร่อยบ่ อร่อยเฮ็ดจั่งใด อร่อยต้องยกโป้บ่ ยกเป็นบ่ยกโป้
ยกเป็น
จี แซ่บแล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมมันกินเป็นตั้งนวดเลือกจักหน่อย เดี๋ยวผมสิซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งลงไปจักหน่อย ผมจะบ่ใส่น้ำปลาเด้อท่านผู้ชม ซีอิ๊วขาวผมว่ามันมีความหอมท่านผู้ชม จั่งไปลองเบิ่งครับท่านผู้ชม ผมไม่ใส่น้ำปลาเลยครับเมนูนี้ แซ่บๆ นำกันท่านผู้ชม พร้อมเสิร์ฟครับผม เอาไปเสิร์ฟแล้วบัดนี้ ไป เจ้านายไปกิน
อันนี้อิหยังเอาใส่เนี่ย
มันคือผงปรุงรส เอาใส่ขันใส่หน่อย
โอเค
ๆ เอาใส่บ่
เอาใส่
มาเอาใส่กับมาเอาใส่
เฮ้ย อันนี้หยังสีขาว
มันคือผงปรุงรส
โอเค ผงปรุงรสเหมือนกันเหรอ
ไป
ได้ เอาใส่เลย
แม่นเทลงเบิด <laughs> แต่ว่ามันเป็นผงนัวครับท่านผู้ชม ใส่หลายแซ่บหลาย ลูกชายเทลงเลยบางหัน <laughs> พอไป บ่ทันพอ โอ้ย บ่ทันหมดอยู่บ่อยู่นี่ ฮะ พอไปบัดนี้ ฮะ
พอละ
พอแล้วติ
แม่น
โอ้ ไป อีพ่อพาไปกินบัดนี้ แซ่บแล้ว
เอ้ย
ไปย่างไป ระวัง
เอ้ย
ไป